จะเป็นยังไงเมื่อในอนาคตโลกเหลือเพียง2ทวีป ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงต้องเข้าห้ำหั่นกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากร สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไซไฟระทึกขวัญเรื่อง Last Sentinel นำแสดงโดยเคสบอสเวิร์ธ ลูเซียนลาวิสเขาและมาร์ตินแมคแคน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ณ ปี 2063 กิจกรรมของมนุษย์ได้ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น พื้นที่โลกส่วนใหญ่เลยถูกน้ำท่วม เหลือเพียง2ทวีปสุดท้าย ซึ่งกลายมาเป็นศัตรูกัน เพราะต้องแย่งชิงทรัพยากรที่เหลือเพื่อความอยู่รอด จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ป้อมปราการด่านหน้าของหนึ่งใน2ทวีปที่เหลือ ทหาร4นายกำลังดีใจที่จับปลาได้ แต่ด้วยที่พายุเข้าจึงทำงานกันอย่างทุลักทุเลด้านจ่าเมื่อรู้คลื่นสึนามิกำลังมาก็สั่งเบนให้แยกตัวไปปกป้องอาวุธนิวเคลียร์ ส่วนแคสซี่กับซาวลี่ก็ให้อยู่จัดการปลาต่อทันใดนั้นคลื่นก็ซัดแหกับปลาจึงจะตกลงทะเลซัลลี่เลยรีบคว้าจนนำกลับคืนมาได้ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เบนพบท่อแตกจึงเข้าไปจัดการจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ในขณะที่แคสซี่กับซาวลี่รีบหนีกลับเข้าด้านในเพราะคลื่นสึนามิเข้ามาปะทะก็โล่งอกที่ตัวเองปลอดภัยทว่าปลากลับถูกพายุพัดหายไปหมดทำให้ทั้งคู่เจ็บใจมาก รุ่งเช้าเมื่อจ่ากับแคสซี่ปรึกษากันก็ทำให้รู้ระดับรังสีของอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงแนะนำให้อาบไอโอดีน1ครั้งต่อสัปดาห์ หลังซาวลี่ทำอาหารเสร็จก็นำมาแจกจ่ายจ่ากับเบนเลยถามหาปลาและพอรู้ซาวลี่รักษาไว้ไม่ได้เบนก็โกรธเนื่องจากมีโอกาสจับปลาได้แค่เดือนละครั้งซาวลี่กับเบนจึงทะเลาะกันจนจ่าต้องห้ามเบนเลยผ่านไปเรื่องเรือเสบียงต่อที่ไม่มาสักทีทั้งที่พวกเขาอาสามาทำงานแค่2ปีแต่นี่เกินมา3เดือนแล้วจึงอยากให้จ่าติดต่อไปสอบถามแต่จ่าก็ปฏิเสธเนื่องจากหากมีปัญหาจริงทางศูนย์ก็จะติดต่อกลับมาเองด้านซัลลี่นอกจากจะรับหน้าที่ทำอาหารแล้วก็ยังดูแลเรื่องการสื่อสารด้วยซึ่งวันนี้เขาก็ต้องรายงานเหมือนเดิมว่าทุกอย่างเป็นปกติดีนั่นเลยทำให้เขาเซ็งมากในขณะที่จ่าออกตรวจตราซาลลี่ก็ขอบคุณแคสซี่ที่ไม่ได้กล่าวโทษเขาเรื่องปลาจากนั้นก็ออกไปหาจ่าแล้วพอส่องกล้องทางไกลไปที่ทะเลแล้วเห็นมีเรือมุ่งหน้ามาทางนี้ก็รีบแจ้งจ่าเพราะเข้าใจว่าเป็นเรือเสบียงแต่เพื่อความปลอดภัยจ่าเลยสั่งทุกคนให้เตรียมพร้อมเพราะนั้นอาจเป็นเรือของศัตรูก็เป็นได้ ขณะแคสซี่พยายามติดต่อไปที่เรือให้ระบุตัวตนไม่อย่างนั้นพวกเธอจะโจมตีก็ไม่ได้รับการตอบกลับทำให้ทุกคนเครียดเพราะกลัวจะโจมตีเรือเสบียงจ่าเลยตัดสินใจส่งซาลี่เข้าไปดูใกล้ๆแม้ซาลี่จะกังวลเพราะต้องไปคนเดียวแต่ก็ยอมทำตามคำสั่งเมื่อเบนได้ยินจ่าบอกห้ามลังเลเด็ดขาดหากต้องทำลายเรือไปพร้อมกับซาลี่ เบนก็เครียดซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับแคสซี่ที่ดูจะกังวลมากด้านซาลี่เมื่อมาถึงเรือก็ไม่พบใครสักคนเขาเลยติดต่อไปบอกจ่าแต่สัญญาณก็ไม่ดีเขาเลยปิดวิทยุไปก่อนจากนั้นก็ขึ้นเรือไปค้นหาว่ามีใครอยู่จริงหรือเปล่าซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่จ่าพยายามติดต่อหาซาลี่แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาหลังซาลี่ตรวจสอบเรือแล้วไม่พบใครแถมเรือเต็มไปด้วยเสบียงเขาก็หยุดพักกินอาหารส่วนจ่าเมื่อติดต่อหาซาลี่ไม่ได้ก็ขึ้นไปขอกุญแจอีกดอกจากแคสซี่เพื่อจะสั่งให้อาวุธนิวเคลียร์ทำงานซึ่งตอนแรกแคสซี่ก็ลังเลแต่พอถูกกดดันก็มอบกุญแจให้เมื่อจ่าเห็นอาวุธพร้อมก็ติดต่อไปหาซาลี่อีกครั้งซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซาลี่กินเสร็จพอดีแล้วพอจำได้ว่าปิดวิทยุก็รีบเปิดดังนั้นพอจ่าติดต่อเข้ามาก็รีบตอบกลับไปสุดท้ายจ่าเลยยกเลิกการโจมตีแคสซี่จึงค่อยโล่งอกทว่าพอจะขอกุญแจคืนจ่ากลับไม่ให้เพราะกลัวเธอจะลังเลเหมือนครั้งนี้เมื่อซอลลี่นำเรือกลับมาก็พบจ่าไม่ค่อยพอใจทำให้เขางุนงงเลยถามเบนซึ่งเบนก็บอกเพียงเพราะเขาไม่ยอมตอบวิทยุขณะแคสซี่กำลังดูรูปภาพครอบครัวสักพักซอลลี่ก็เข้ามาเธอกับเขาเลยตรงเข้าไปจูบแล้วก็มีอะไรอะไรกันในเวลาที่ทุกคนเข้าไปอาบไอโอดีนก็คุยกันจนได้รู้ทั้งซาลี่และเบนต่างคิดว่าเรือลำนั้นน่าจะเป็นเรือเสบียงเพราะมีกระเป๋า4ใบตามจำนวนลูกเรือที่ต้องมาผลัดเวรรวมถึงเสบียงและของอื่นๆแค่ไม่เข้าใจลูกเรือหายไปไหนและทำไมเครื่องยนต์เรือถึงพังดังนั้นเลยจะสอบถามไปทางศูนย์เพื่อให้รู้แน่ชัดแต่จ่าก็ไม่ยอมโดยให้เหตุผลยังมีข้อมูลไม่เพียงพอจากนั้นก็สั่งเบนจ่ายไฟให้เรือเพื่อจ่าจะไปตรวจสอบทำให้ซาลี่โมโหแล้วยิ่งเห็นกุญแจอยู่ที่จ่าทั้งสองดอกก็ยิ่งอยากรู้ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อเบนจ่ายไฟให้เรือจนจ่าดึงข้อมูลการเดินเรือออกมาได้จ่าก็กลับขึ้นไปเอาแผนที่ส่วนซาลี่พอเห็นจ่าออกไปและเขาได้รับคำสั่งให้บอกศูนย์ทุกอย่างเป็นปกติดีก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในระหว่างที่จ่านำพิกัดไปใส่ลงในแผนที่ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซัลลี่ทำของขวัญไปมอบให้แคสซี่ซึ่งพอเห็นเธอดูไม่มีหวังแล้วจะใช้ชีวิตไปวันๆก็ตัดสินใจบอกเธอว่าเขาแอบติดต่อไปหาศูนย์ครับ รุ่งเช้าขณะซาลี่กับแคสซี่กำลังรอการติดต่อกลับจากศูนย์เบนก็เข้ามาเจอทั้งคู่เลยเดาได้ว่าพวกเขาคงแอบติดต่อไปหาศูนย์แล้วดังนั้นจึงดีใจทว่าจ่าก็เข้ามาแล้วจะไล่เบนไปเบนที่ไม่อยากพลาดเลยบอกเรื่องนี้กับจ่าทำให้จ่าโกรธซาลี่มากขณะซาลี่ถูกจ่าบ่นศูนย์ก็ติดต่อกลับมาเลยได้รู้พวกเขาขาดการติดต่อกับศูนย์นานแล้วเพราะข้อความที่ส่งมานั้นเป็นข้อความของซาลี่ที่ถามไปทางศูนย์เลยเดาที่เป็นแบบนี้คงเพราะไม่มีใครดาวน์โหลดข้อความของพวกเขาข้อความเลยวนกลับมาทำให้ทุกคนงุนงงมากเมื่อซาลี่ได้คุยกับแคสซี่ก็ทำให้รู้ที่ป้อมปราการถูกสร้างคือที่นี่เนื่องจากเป็นสถานที่แห่งเดียวที่ศัตรูจะสามารถข้ามผ่านไปได้ในเวลาที่เกิดพายุ แต่เนื่องจากนั้นมันเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ตอนนี้จึงอาจเปลี่ยนไปซัลลี่เลยกลัวศัตรูคงข้ามไปแล้ว แคสซี่ที่เห็นเขาไม่เลิกบ่นเลยพูดย้อนด้วยความโมโหว่าศัตรูไม่เคยข้ามไปได้ขณะจ่านำข้อมูลจากเรือไประบุพิกัดลงบนแผนที่เบนก็แอบขึ้นเรือไปทำอะไรบางอย่าง ส่วนซาวลี่เมื่อผ่านไปที่ห้องของเบนแล้วเห็นเบนไม่อยู่ก็สำรวจพื้นที่ทำงาน แล้วในจังหวะที่กำลังจะเปิดดูของในกล่องเบนก็กลับมาพอดีด้านเบนกับซาวลี่แม้ตอนแรกจะพูดจาไม่ดีใส่กันแต่สักพักก็ไปนั่งดื่มพร้อมพูดคุยกันเรื่องต่างๆจนเบนเห็นซาลี่เริ่มสติแตกที่อาจต้องจบชีวิตอยู่ที่นี่แล้วบรรดาสัตว์โลกคงไม่มีเหลือเลยยอมบอกตัวเองกำลังซ่อมเรืออยู่ขณะแคสซี่กำลังหลับจู่ๆซาลี่ก็เข้ามาทำให้เธอตกใจแต่พอรู้เบนน่าจะซ่อมเรือเสร็จก่อนพายุเข้าในอีก3วันและพวกเธอจะได้กลับบ้านก็ไม่แน่ใจจะเป็นไปได้ไหมเพราะจ่าคงไม่ยอมเขาเลยบอกงั้นก็แล้วแต่จ่าแต่เราจะไปแน่นอนครับรุ่งเช้าขณะแคสซี่นั่งทานอาหารอยู่กับจ่าซัลลี่ก็ตามไปช่วยเบนซ่อมเรือจนสุดท้ายเครื่องยนต์ก็ติดทั้งคู่เลยดีใจแต่แล้วในจังหวะที่ออกมาก็ดันเจอจ่าเขาพอดีเมื่อจ่ารู้ซาลี่กับเบนซ่อมเรือเพื่อจะกลับเข้าฝั่งก็สั่งให้รื้อเรือพอต้องเอาไปใช้ซ่อมป้อมปราการแต่ซาลี่ก็ไม่ยอมเลยเสนอให้โหวตทว่าแคสซี่กลับไม่กล้าออกเสียงสุดท้ายจ่าเลยเปลี่ยนหน้าที่ให้แต่ละคนพร้อมข่มขู่ทำให้ซาลี่กับเบนโกรธมากขณะแคสซี่ตามไปคุยกับซาลี่แล้วเบนแล้วเห็นทั้งคู่จะไม่ยอมทำตามคำสั่งของจ่าซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาก็เสนอเธอจะเข้าไปคุยกับจ่าเองหลังแคสซี่ไปหว่านล้อมจ่าในที่สุดจ่าก็ยอมให้เอาเรือออกเพียงแต่จะต้องเหลือไว้ช่วยจ่าคุมที่นี่หนึ่งคนจนกว่าคนที่ไปจะไปแจ้งศูนย์และส่งความช่วยเหลือมาซึ่งแคสซี่ก็อาสาอยู่เองทำให้เบนโล่งอกผิดกับซาลี่ที่ไม่พอใจด้านซาลี่เขาทะเลาะกับแคสซี่เพราะไม่อยากให้เธออยู่ที่นี่เนื่องจากรู้เธอเองก็คงอยากกลับบ้านเลยอาสาจะอยู่แทนแต่เธอก็ปฏิเสธและโดยที่ถูกเซาซีจึงถามเขาต้องการอะไรเพราะถ้าอยากได้ยินคำบอกรักก็จะบอกว่าเธอไม่เคยรักเขานั่นเลยทำให้เขาเสียใจซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับเธอ เมื่อจ่านำข้อความที่จะฝากถึงศูนย์ให้ซาลี่ก็บอกจะต้องมีคนเฝ้าที่นี่เผื่อศัตรูมาเพราะเรามีอาวุธที่ศัตรูไม่มีจากนั้นก็ขอโทษที่ต้องให้แคสซี่อยู่แม้จะรู้เขากับแคสซี่รักกันหลังจากกลับไปทำพิกัดเรือแล้วรู้ข้อมูลบางอย่างก็ตกใจเลยรีบไปที่ห้องสื่อสารแต่แคสซี่ก็อยู่ที่นั่นพอดีเขาเลยเดินออกมาและเหมือนคิดจะทำอะไรบางอย่างรุ่งเช้าเมื่อทุกคนได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยก็รีบแต่งตัว ส่วนจ่าพอรู้เรดาร์ตรวจพบเรือลำใหม่ก็สั่งเซาลีกับเบนให้โจมตีทำให้เซาลีสงสัยทำไมถึงไม่ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่านั่นเป็นเรือของศัตรูแน่หรือเปล่าจังหวะที่จ่าสั่งยิงเราพลาดก็บอกให้เซาลีกับเบนบรรจุกระสุนใหม่แคสซี่ก็สังเกตเห็นเรือลำนั้นไม่ได้เข้าใกล้แต่กำลังออกจากเรดาร์เธอจึงออกไปดูเรือลำก่อนหน้าที่เก็บได้แล้วพอเห็นมันไม่อยู่ก็ตกใจซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซัลลี่รู้ตัวนั่นไม่ใช่เรือของศัตรูแต่เป็นเรือของพวกเราจึงรีบบอกเบนครับเมื่อจ่าเห็นเบนหยุดยิงก็ชักอาวุธขึ้นขู่แคสซี่ที่มาถึงพอดีเลยรู้เป็นฝีมือของจ่าที่ปล่อยเรือซึ่งจ่าก็ไม่สนและยังคงสั่งให้เบนยิงเรือเหมือนเดิมทว่าเบนก็ไม่ทำซัลลี่ที่เห็นท่าไม่ดีเลยยิงเรือแทนเบนเมื่อเบนเห็นเรือระเบิดก็โกรธจัดเลยเดินตรงเข้าไปหาจ่าจ่าที่เห็นท่าไม่ดีเลยเจอยิงแต่ก็ถูกแคสซี่ใช้ถังดับเพลิงทุบจนสลบไปหลังแคสซี่กับซาลี่ช่วยกันนำจ่าไปขังไว้ในห้องเก็บของเธอก็ไม่ลืมที่จะเก็บกุญแจอาวุธมาด้วยส่วนเบนที่ยังโกรธไม่หายเลยจะไปทำร้ายจ่าโชคดีที่แคสซี่ล็อกห้องไว้เบนเลยเข้าไปไม่ได้รวมถึงได้รู้แท้จริงแล้วสิ่งของในกล่องของเขาคือของเล่นเด็กจึงรู้สึกหมดหวังที่ไม่ได้กลับบ้านซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับซาวลี่เมื่อซาวลี่นำอาหารไปให้จ่าจ่าก็บอกเรือมาถึงที่นี่เมื่อ3 เดือนก่อนแต่ที่ไม่เห็นคงเพราะมีใครในพวกเราล่อลวงให้ไปจอดที่อื่นเพื่อจัดการกับลูกเรือจึงต้องระวังไม่ให้กุญแจตกอยู่ในมือของคนคนนั้นซึ่งเป็นศัตรูแฝงตัวมาเลยอยากให้เขาช่วยปล่อยตัวเองออกไปแต่ซัลลี่ก็ไม่เชื่อในขณะที่ซาลลี่ไล่เปลี่ยนช่องสัญญาณการติดต่อเพื่อจะเจอใครตอบกลับมาก็พบเบนไม่ยอมทำงานทำการเอาแต่ดื่มทั้งวันทำให้เขาเป็นห่วงส่วนความสัมพันธ์ของเขากับแคสซี่นั้นก็กลับมาดีเหมือนเดิมดังนั้นวันหนึ่งเธอจึงนำภาพถ่ายออกมาให้ดูจนได้รู้หญิงสาวในภาพไม่ใช่เธอแต่เป็นแม่ส่วนผู้ชายคือพ่อเด็กชายคือพี่ชายและเธอก็คือเด็กหญิงที่ถือร่มอยู่ด้านแคสซี่เธอเล่าให้ซัลลี่ฟังตอนเธอถูกส่งตัวไปเรียนหลังจากถ่ายรูปนี้1 ปีวันนั้นศัตรูมาโจมตีพอดีครอบครัวของเธอเลยเสียชีวิตเธอจึงไม่เหลือใครเขาที่ได้ยินเลยเล่าให้ฟังบ้างมีหลายอย่างในวัยเด็กที่เขาจำไม่ได้รู้แค่ว่ามันร้อนและไม่เคยมีฝนตกเลยในเวลาที่จากำลังเครียดรุ่งเช้าเมื่อซาลลี่ตื่นก็พบแคสซี่ไม่อยู่เขาจึงหยิบรูปของเธอมาดูจากนั้นก็ออกไปทำงานส่วนแคสซี่เธอหลับอยู่ที่ห้องสื่อสารแล้วพอตื่นก็พบเบนที่อยู่ในอาการมึนเมาพยายามจะเข้ามาคุกคามเธอที่ตกใจจึงสู้แล้วรีบหนีออกมาครับเมื่อแคสซี่หนีมาเจอซาลลี่แล้วได้ยินเสียงประกาศของเบนก็เพิ่งรู้ตัวถูกเบนขโมยกุญแจไปทั้งคู่ที่รู้เบนกำลังจะปล่อยอาวุธจึงรีบไปยับยั้งโดยเตือนให้นึกถึงภรรยาพร้อมปลอบทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ซึ่งก็ได้ผลแต่แท้จริงแล้วเป็นเพราะเบนลืมรหัสปล่อยอาวุธต่างหากหลังทุกอย่างจบลงเบนก็สารภาพที่สติแตกก็เพราะตั้งใจไปจัดการจ่าแต่จ่าดันปลิดชีวิตตัวเองไปก่อนซัลลี่จึงรีบวิ่งไปดูแล้วก็เห็นหน้าต่างถูกเปิดทิ้งไว้ ส่วนเบนเมื่อทุกคนไม่อยู่ก็ไปจ้องมองอาวุธจากนั้นก็หัวเราะออกมาด้านซัลลี่เมื่อแอบอ่านจดหมายที่จ่าฝากไปถึงศูนย์ก็รู้จ่าต้องการอยู่ที่นี่ต่อก็เริ่มสงสัยว่าจ่าจะจบชีวิตของตัวเองทำไมเลยไปที่ห้องของจ่าทันใดนั้นแคสซี่ก็ติดต่อเข้ามาเขาจึงรีบไปหาเธอแล้วก็ได้รู้พายุกำลังมาซึ่งเร็วกว่ากำหนด2วันดังนั้นเธอเลยจะออกไปหาวัสดุมาซ่อมแซมป้อมปราการทำให้เขาเป็นห่วงแต่ด้วยที่จำเป็นจึงยินยอมในขณะซาลลี่มาส่งแคสซี่ทั้งคู่ก็เห็นห้องที่เคยรกกลับมาเรียบร้อยคงเพราะเบนกลับมาทำงานซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงโดยทีแรกซัลลี่ก็ยังคงโกรธเบนอยู่แต่พอรู้ภรรยาของเบนกำลังตั้งท้อง6เดือนตอนที่เบนจากมาเบนจึงไม่รู้เลยภรรยาคลอดลูกเป็นชายหรือหญิงก็ยอมยกโทษให้และก็ให้เบนตามไปช่วยแคสซี่ด้านซัลลี่แม้จะยกโทษให้เบนแต่เพื่อความแน่ใจเลยมอบอาวุธให้แคสซี่เก็บไว้เพื่อจะเป็นต้องใช้แล้วหลังจากเบนกับแคสซี่ออกไปได้พักใหญ่ขณะซัลลี่ไปลากอวนก็เจอร่างของจ่าเพียงแต่จ่าไม่ได้ปลิดชีพตัวเองแต่ถูกยิงเขาที่ตกใจเลยจะวิทยุไปบอกแคสซี่แต่ด้วยที่กลัวอีกฝ่ายจะรู้ตัวจึงรีบไปหาหลักฐานในขณะแคสซี่กำลังหาสิ่งจำเป็นเบนก็จ้องมองเธอส่วนซาลลี่เมื่อเห็นเอกสารของเบนไม่มีปัญหาแต่เครื่องส่งสัญญาณสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับป้อมปราการก็เข้าไปค้นห้องเบนต่อแต่พอไม่พบอะไรเลยไปดูพิกัดที่จ่าทำไว้แล้วพอรู้วันที่และเวลาเรือจอดก็ไปตรวจเช็คว่าวันนั้นเป็นเวรของใครด้านแคสซี่เมื่อรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองเธอกับเบนก็หันไปสบตากันซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซัลลี่รู้วันเกิดเหตุเป็นเวรของแคสซี่ก่อนที่ภาพจะย้อนกลับไปเรือเสบียงตามสัญญาณมาแล้วก็ได้พบกับแคสซี่จึงถูกเธอจัดการปัจจุบันแคสซี่กลับมาบอกซาลลี่เธอพยายามห้ามเบนไม่ให้คิดสั้นแล้วแต่เบนก็ไม่ยอมฟังจากนั้นก็เข้าไปสวมกอดซัลลี่พร้อมกับร้องไห้ออกมาทำให้เขาเครียดมากรุ่งเช้าเมื่อแคสซี่ตื่นแล้วเห็นของขวัญที่ซาลลี่มอบให้เธอก็มีความสุขเลยพยายามติดต่อหาเขาเพราะเขาตื่นก่อนเธอก่อนจะรู้เขารู้ความจริงทุกอย่างแล้วดังนั้นจึงขโมยกุญแจไปเพื่อเปิดใช้งานอาวุธเนื่องจากจะไม่มีวันยอมให้เธอได้มันซึ่งตอนแรกเธอก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่พอไม่มีข้อแก้ตัวเพราะแผ่นดินฝั่งของซาลลี่ไม่เคยมีฝนตกก็ยอมรับพร้อมขอร้องให้เขามอบอาวุธกับเธอแต่เขาก็ไม่ยอมเนื่องจากสำหรับเขาแล้วไม่ควรมีฝั่งไหนได้มันไปจากนั้นก็กดปุ่มให้อาวุธทำงาน ด้านแคสซี่กับซาวลี่ทั้งคู่งุนงงมากที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จึงเพิ่งรู้ตัวเบนได้แอบทำการแก้ไข โดยปลดอาวุธทั้งหมดออกแล้ว ซึ่งคงทำเพื่อบรรดาสัตว์ต่างๆ ตามที่เคยคุยกับซาวลี่ตอนเมาทำให้ตอนนี้ทั้งเขาและเธอเลยกลายเป็นทหารคนสุดท้ายของแต่ละทวีป ที่เหลืออยู่ในป้อมปราการ สุดท้ายเลยตัดสินใจสงบศึก ป้องกันอาวุธจากพวกที่ต้องการครอบครอง ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหน จากนั้นก็ส่งยิ้มให้กันครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของโลกในอนาคต ที่หลงเหลือเพียง2ทวีปเลยเกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากร ซึ่งฝั่งหนึ่งดันมีอาวุธที่ทรงพลัง อีกฝั่งเลยแอบส่งสายลับเข้ามาแทรกซึมเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ซึ่งก็คือแคสซี่ ดังนั้นเธอเลยพยายามกำจัดทุกคนเพื่อชิงอาวุธ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกจับได้ แถมอาวุธยังถูกเบนปรับเปลี่ยน สุดท้ายเธอกับแฟนหนุ่มซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้าม จึงตกลงจะช่วยกันปกป้องอาวุธนี้ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อบรรดาสัตว์ที่ยังพอหลงเหลืออยู่ในโลกใบนี้ ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Last Sentinel หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.1 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ